สวัสดีค่ะพี่น้อง ต่อจากคลิปที่แล้วเด้อ ว่างหั้นข้อยไปต้มมันฝรั่งมา คลิปที่ว่าอัน เออ คลิปจากว่างหั้นนั่นแหละ พอไปอำเภอ ไปอำเภอกลับมาแล้วข้อยก็เลยพาเพิ่นน่ะไปอันอิหยังเกาะ เออเว้าเมื่อวานก่อน เพิ่นว่าฉันต้องไปไอ้อิหยังเกาะ ตม ฉันอยากให้เธอไปนำ เอ้าเป็นหยัง เอ้าเธอต้องแปลให้ฉัน เพราะฉันย้านเขาเว้าบ่ได้ เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดคันปะกับข้อยแล้วนะเพิ่นว่า เอ่อ เรื่องวีซงวีซาสิเฮ็ดจั่งใดนะ เออข้อยก็บ่เป็นหยังข้อยไปนำก็ได้ ก็ถือว่าสิปะกันสิเลิกกันก็ฤกษ์ยามดีล่ะ บัดไปฮอดอันน่ะ อีนางตำรวจที่เฮ็ดกระดาษเพิ่นก็เห็น เพิ่นก็ว่าเอ้า เอ่อมันยังบ่ฮอดเวลาสิเฮ็ด อันคือมาไวแท้เพิ่นจำได้ที่ว่าเราเฮ็ดอยู่ในสุรินทร์นะ แล้วเราก็ไปเฮ็ดอยู่อั่นไปกาบเชิง มันก็ถามข้อยก็เลยบอก เพิ่นบอกเธออย่าบอกเขาเด้อความจริงของเราซั้นซี้ เออ ต่อ